สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์ผู้จัดการออนไลน์คอลัมน์เมืองไทย สามร้อยหกสิบ องศามานำเสนอครับ ปิดฉากทักษิณเพื่อไทยส่อวงแตก ท่ามกลางการแข่งขันชิงกันขอเสียงสนับสนุนให้พรรคประชาชนโหวตให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ ระหว่างฝ่ายแดงคือพรรคเพื่อไทยกับฝ่ายน้ำเงินพรรคภูมิใจไทยแม้ว่านาทีนี้พิจารณาจากแนวโน้มแล้วเห็นว่าฝ่ายแดงคือพรรคเพื่อไทยค่อนข้างจะเป็นรอง แต่ในทางการเมืองหากยังไม่มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการก็ยังถือว่าไม่ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกฝ่ายยังมีสิทธิ์ฝันกันต่อไป แต่ขณะเดียวกัน อีกด้านหนึ่งหากโฟกัสเน้นเฉพาะพรรคเพื่อไทยและนายทักษิณชินวัตรที่ถือว่าเป็นเจ้าของต้องบอกว่ามีทั้งเดิมพันสูงกว่า และมีความเสี่ยงที่จะวงแตกมากที่สุด อาจถึงขั้นทำให้ระบอบทักษิณล่มสลายกันเลยทีเดียว ซึ่งที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าได้เห็นสัญญาณแบบนี้ชัดเจนมาตั้งแต่ได้เห็นความล้มเหลวของนางสาวแพทองธารชินวัตรขณะเป็นนายกรัฐมนตรี เพราะหากก่อนหน้านั้นมั่นใจว่าเธอคือจุดแข็ง แต่เมื่อทุกอย่างประจักษ์อยู่ตรงหน้ามันก็กลายเป็นจุดอ่อนแบบทันตาเห็นเหมือนกัน จนมีบางคนถึงกับแซวกันว่าที่ผ่านมาไม่เคยมีใครทำลายนายทักษิณหรือระบอบทักษิณได้เลยในรอบหลายปีที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นการรัฐประหารยึดอำนาจมากี่ครั้งก็ตาม แต่เพียงแค่ไม่กี่เดือนกับการทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีของลูกสาวทุกอย่างก็แทบจะล้มคลืนทันทีชนิดที่ว่าเธอนี่แหละทำลายระบอบทักษิณและพรรคเพื่อไทยได้ชัดเจนที่สุด หากยังไม่เชื่อก็ลองสำรวจไปรอบๆจะเห็นว่าเวลานี้ความนิยมและความเชื่อมั่นที่คนไทยเคยมีต่อทักษิณชินวัตรและพรรคเพื่อไทย ต่ำเตี้ยเรี่ยดินขนาดไหน พิสูจน์ได้จากผลสำรวจที่ออกมาล่าสุดจนมีการคาดการณ์กันว่า หากมีการเลือกตั้งเร็วๆนี้พรรคเพื่อไทยจะมีสสกี่คน และเมื่อพิจารณาท่าทีแข็งกร้าวของบรรดาแกนนำพรรคเพื่อไทยที่ข่มขู่จะยุบสภานั้น คำถามที่เกิดขึ้นทันทีเอาเข้าจริงจะได้ประโยชน์หรือเปล่า นอกเหนือจากเรื่องปัญหาข้อกฎหมายว่ามีอำนาจหรือเปล่ารวมไปถึงเรื่องความมิบังควรตามมาอีกขณะที่ท่าทีล่าสุดของนายภูมิธรรมเวชยชัยปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงการพูดคุยกับพรรคประชาชนว่า สถานการณ์ปัจจุบันยังอยู่ในจุดที่พรรคเพื่อไทยได้รับมอบหมายจากพรรคร่วมรัฐบาลในการดำเนินการจัดตั้งรัฐบาล และเมื่อได้พบกับพรรคประชาชน ได้รับการตอบรับอย่างอบอุ่นมาก ก่อนที่จะเข้าไปและหลังจากที่เดินเข้าไปแล้ว ก็รออยู่ไม่มีผู้บริหารรับ และได้เดินเข้าไปพบ สี่ถึงห้า คนในห้องประชุม ซึ่งเราไปกับตัวแทนพรรคร่วมหลายคน ซึ่งในการพูดคุยตนได้ขอบคุณที่ให้โอกาสมานั่งประชุม ซึ่งในฐานะตัวแทนที่ทุกคนได้มอบหมาย แม้ว่าจะไม่มีหน้าที่ในพรรคเพื่อไทยโดยตรง แต่ก็ทำหน้าที่ในการปฏิบัติงานแทนนายก ซึ่งเป็นประธานของครม.และเมื่อมีการถามหาตนจึงเดินทางไป ซึ่งการพูดคุยตนได้มีการเสนอว่าพรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรคในข้อเสนอทั้งหมดของพรรคประชาชนเรารับทั้งหมดเป็นเรื่องที่ตรงกัน เพราะว่าวันนี้ประเทศวิกฤตถึงเวลาที่จะต้องรีเซ็ตการเมืองใหม่ เห็นแกนนำพรรคประชาชนหลายคนพูดว่าหัวใจสำคัญของการตัดสินใจเรื่องนี้อยู่ที่การจะดูว่าใครจะอยู่ในความควบคุมได้มากที่สุด ซึ่งผมมองว่าไม่น่าจะเป็นการควบคุมอยู่ที่ว่าสิ่งที่เขาเสนอสามารถเป็นไปตามข้อตกลงได้หรือไม่ ดูเหมือนว่าจะสนใจพรรคภูมิใจไทย ผมคิดว่าเรื่องการควบคุมว่ามีเสียงน้อยเสียงมาก หรือจะไปจับมือกับเขา การพิจารณาไม่ใช่เรื่องของการควบคุมได้ เพราะตอนนี้หากพูดกันตามความจริง ก็ไม่มีใครสามารถควบคุมใครได้ หากคิดว่าไม่ซื่อตรงแล้ว จะตัดสินใจก็ตัดสินใจได้ แต่สิ่งสำคัญคือ การที่จะปล่อยให้พรรคภูมิใจไทยมาเป็นหัวหน้ารัฐบาลในเวลาอีกสี่เดือนก่อนจะมีการเลือกตั้ง ขอถามว่าคดีเขากระโดงจะกลับไปเป็นแบบเดิม นายภูมิธรรมกล่าวว่า หากให้พรรคภูมิใจไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล จะมีหลักประกันอะไรที่พรรคประชาชนสามารถทำให้เกิดขึ้น ในเมื่อตัวเองก็ไม่ได้เข้าไปเป็นรัฐมนตรี เพราะพรรคภูมิใจไทยสามารถทำได้ง่าย จะรอให้อภิปรายไม่ไว้วางใจ ตนบอกว่าไม่ทัน เชื่อว่าจะดำเนินการไปก่อน เพราะอำนาจในการยุบสภารัฐบาลพรรคภูมิใจไทยเป็นผู้มีอำนาจในการยื่นเรื่อง และสิ่งสำคัญขออย่าเบี่ยงเบนประเด็นว่าใครจะได้มากได้น้อย หรือพรรคภูมิใจไทยมีน้อยกว่าหนึ่งร้อยเสียงสามารถควบคุมได้โดยการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ เมื่อถามว่าหากพรรคประชาชนไม่ร่วมรัฐบาล พรรคเพื่อไทยพร้อมที่จะเป็นฝ่ายค้านหรือตัดสินใจยุบสภานายภูมิธรรมกล่าวว่ายังไม่ต้องตัดสินใจว่าจะเป็นฝ่ายค้านหรือยุบสภา เราเสนอประเด็นให้พรรคประชาชนตัดสินใจ ถ้าเขาเลือกพรรคภูมิใจไทยก็เป็นสิทธิ์ที่ทำได้ ส่วนพรรคเพื่อไทยจะทำอย่างไรก็มีกระบวนการตามรัฐธรรมนูญอยู่แล้ว ที่จะต้องหาทางออกในหลายๆทางที่เป็นไปได้ อันนั้นอยู่ที่ดุลพินิจ ขอให้สถานการณ์ชัด ตอบให้ชัดว่าจะสนับสนุนพรรคภูมิใจไทยหรือพรรคเพื่อไทย และมีข้อกังวลอะไรบอกมาให้ชัด และข้อกังวลนั้นจะหาทางป้องกันอย่างไร ถามถึงกระบวนการของพรรคเพื่อไทยว่าปลายทางจะไม่เป็นฝ่ายค้านใช่หรือไม่ นายภูมิธรรมกล่าวว่าเปล่าครับยังไม่มีการตัดสินใจ มีแต่เพียงว่าอยากร่วมการตั้งรัฐบาลโดยให้พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำแล้วจะดำเนินการตามนั้น บอกแล้วว่านโยบายมีเยอะรวมถึงวาระแห่งชาติคือต้องเปลี่ยนแปลงสภาพการเมืองที่ผิดเพี้ยนแบบนี้ให้มีการรีเซ็ตใหม่คือต้องไปแก้รัฐธรรมนูญ ฟังจากน้ำเสียงดังกล่าวที่ค่อนข้างแสดงอารมณ์ไม่ค่อยพอใจนักของภูมิธรรม ก็ย่อมพอมองออกได้ระดับหนึ่งแล้วว่า พรรคประชาชนจะเลือกโหวตให้กับฝั่งไหน ขณะเดียวกันเขายังย้ำไกลๆถึงอำนาจในการยุบสภาตามรัฐธรรมนูญอีกครั้ง อย่างไรก็ดีหากพิจารณากันตามสถานการณ์และแนวโน้มแล้ว หากพิจารณากันมาตั้งแต่ความชอบธรรม นาทีนี้ถือว่าพรรคเพื่อไทยหมดความชอบธรรมในการเป็นรัฐบาลแล้ว สองตัวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคือชัยเกษมนิติสิริจนบัดนี้ก็ยังไม่มีความชัดเจน และเมื่อวันก่อนก็ไม่ได้ร่วมเดินทางไปที่พรรคประชาชน ผิดกับอีกขั้วที่นำโดยนายอนุทินชาญวีรกูลนำทีมผู้บริหารพรรคไปรับข้อเสนอด้วยตัวเอง และล่าสุดวันที่หนึ่งกันยายนยังประกาศจะตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยเพื่อสร้างหลักประกันไม่เบี้ยวยุบสภาในสี่เดือน ดังนั้น หากพิจารณากันแบบรวบรัดก็ต้องบอกว่านาทีนี้พรรคเพื่อไทยและนายทักษิณกำลังพ่ายแพ้ขาดทุนยับ แม้ว่าจะทุ่มหมดหน้าตักแล้วก็ตาม และคราวนี้หากไม่ได้เป็นรัฐบาลก็พอมองเห็นอนาคตแพ้แตกได้ชัดเจนจากการเห็นสัญญาณงูเห่าที่ไหลออกมาเป็นพรวน และหากเลวร้ายวันที่เก้ากันยายนคดีป่วยทิพย์เป็นลบก็สามารถหลับตาเห็นภาพหายนะได้อยู่แล้ว ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดี